แมงขี้เต่าป้อมนะครับ เรียกว่าแมงขี้เต่าป้อม อาหาร อาหารสัตว์อาหารแลนอาหาร ลิ้นนะครับ อันนี้ก็ธรรมชาตินะครับเป็นมดเป็นแมง ที่ดอยนะครับเนาะ ตรงนี้ก็ที่ดอย ทางขึ้นดอยพระบาทขุนหาดนะครับ มาวันนี้ งูขวางทางอยู่สามจุดนะครับ ก็ ผ่านพ้นมาได้ดีนะครับโดยที่ไม่ได้เหยียบงูเลย ถือว่า งูเจ้าตี้ลองใจนะครับ ตรงนี้เราจะขุดนะครับเนาะตรงนี้เราจะขุด บัได้วางแผนเตี้ยนะครับเนื่องจากว่า เราจะต้องไปวางที่ มันจริงๆก่อนนะครับมันสูงชันก่อนถ้าตรงนั้นครบแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ว่ากันนะครับเดี๋ยวก็ว่ากันต่อทีหลัง ครับเนื่องจากว่าเราต้องช่วงนี้เราต้องเร่งงานหน่อยนะครับเพราะว่า ฝนตกมาหลายวันแล้วครับ เทวดาก็เอา สตางค์มาหว่าน ในพื้นที่นะครับเอาสตางค์มาหว่านแล้วก็เดี๋ยวคน ก็จะไปเก็บสตางค์นะครับไปเก็บสตางค์ที่เทวดาเอาลงมาหว่านนะครับ เป็นฝุ่นห้าแก้วนะครับฝุ่นห้าแก้วก็คือ เม็ดมะเห็ดนะครับเม็ดมะเห็ดตกลงมาในพื้นที่ จะกลายเป็นเห็ดหอบนะครับกลายเป็นเห็ดหอบ เห็ดหอบก็จะกลายเป็นสตางค์นะครับเพื่อคน ได้ไปเอามา เป็นเสบียงนะครับเป็น เป็น เป็นเงินเป็นทองนะครับที่จะใช้จ่ายใน ที่เทวดาได้เอาลงมา บ้านให้กับ ญาติพี่น้องมนุษย์นะครับมนุษย์ที่อยู่ร่วมโลกนะครับอันนี้ก็เป็นผลหาแก้วของเทวดา ที่ลงมาเป็นลูกเห็บนะครับตกลงมาลงในพื้นที่แล้วก็จะกลายเป็นเห็ดหอบนะครับแล้วก็คน มนุษย์ก็จะได้ไปแย่งกันเอานะครับแย่งกันเอาแล้วก็ไปขายเป็นเงินเพื่อไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ครับก็คลิปนี้นะครับก็ทำ ขึ้นมาก็เพื่อให้กับผู้ติดตามนะครับ ได้เข้าใจอ่านเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะครับเป็นเรื่องเป็นราวที่ว่าเร่งงานเร่งงานที่ดอยนะครับ ถ้าเหตุออกมากับคนก็จะหายนะครับ ขอก็จะบ่มีใครมานะครับเนาะขอก็ต้องไปเอาสตางค์กันที่นักๆก่อนนะครับ ก็เลยทำเป็นคลิปให้กับ ผู้ติดตามได้รับ หูรับทราบนะครับครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอสวัสดีครับ